ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง 1 มิถุนายนโปรด ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลย ใบนี้ครับ10หน่วยล่างแบบ2ตัว ก็แบ่งปันอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับผม91 91กลวยใจ กลวยใจ กลวยใจเจ้าของแนวทางที่เบ่งปัน ในท่านที่แล้ว80ต่อไปครับผมใบนี้พัสมุน เบ่งปัน4664 4884 4004 การ8 6 9 6 5 8 0 8พัชมนเจ้าของแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางล่างแบบ2ตัว แนวทางล่างแบบ2ตัว แบ่งปัน16นะ16ก็อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน16นะท่านผู้ชม ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน แนวทางที่แล้ว72 72 ต่อไปครับผมใบนี้เด่นบน เด่นบน2ตัววิ่ง ในทันที่แล้ว33 ผ่าน3ในทันใหม่นี้ครับผม37นะแบ่งปัน37แบ่งปัน2ตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับใบนี้ ความทรงจำ แบ่งปันเด่นบนล่าง4รอง2อดีตที่แล้วแบ่งปัน6หลุดไปนะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน4รอง2ท่านผู้ชม ยังไงก็ ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไป ครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็ต้นเป็นต่อเบ่งปันแนวทาง10ล่าง เบ่งปัน906นะเบ่งปัน906หลัก10ล่าง เบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ปันปัน เบ่งปันแนวทาง6กับ7 6 7นะ ก็อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน6 7 2ตัว แบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมเด่นล่างความทรงจำ08 แนวทางที่แล้วแบ่งปัน7 9 พัน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน80ใบนี้ครับดับหลักร้อยอมตะ ดับหลักร้อยอมตะแบ่งปันดับ8แบ่งปันดับ8ตัวเดียวนะท่านผู้ชม ก็ยินดีด้วยยินดีด้วยนะท่านใดที่สอบผ่านนะ ท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทาง10หน่วย แบบ2ตัว10หน่วยแบบ2ตัว แนวทางใหม่นี้ครับ79นะอดีตที่แล้วก็79แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน79แนวทาง10หน่วย ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ท่านขี่ท่านแก้แนวทางดับบน แบ่งปันดับ7แบ่งปันดับ7ตัวเดียวนะท่านขี่ท่านแก้ แบ่งปันดับ7ตัวเดียวท่านผู้ชมในท่านที่แล้วแบ่งปัน9ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน7ตัวเดียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ชวโรชน์10บุญ แบ่งปัน7นะแบ่งปัน7ตัวเดียวเนาะ ชวโรชน์นะ ต่อไปครับผมใบนี้ท่านขี่ท่านแก้ แนวทางดับล่างแบ่งปันดับ6นะ แบ่งปันดับ6ตัวเดียว ดับ1ตัวก็เหลือ9ตัวอดีตที่แล้วดับ5ต่อไปครับผมใบนี้10ล่าง10ล่างแบ่งปัน9ตัวเดียว10ล่างแบ่งปัน9ตัวเดียวเนาะอดีตที่ผ่านมาก็พัน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน9ตัวเดียวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ อ.โอ อ.โอ เบ่งปันแนวทาง110หน่วยแบบ3ตัว เบ่งปัน589 589นะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน589 3ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม10หน่วย10หน่วยนะ ก็แบ่งปัน10 10อดีตที่แล้ว87,000มีหลุดบ้างนะ10หน่วยบนล่าง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านนี้ก็แบ่งปัน2สูตร สูตรฝั่งซ้ายเด่นล่างฝั่งขวาหน่วยล่าง ก็แบ่งปันเด่นล่าง139 139หลักหน่วยล่าง1 2 4 6 7นะ ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยนะท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยจริงๆกลวยใจ แบ่งปันวิ่ง110หน่วย2 3 4 2 3แล้วก็4แบ่งปัน3ตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทางนะ ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม